โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย เปิดเผยสถิติการขายเดือนพฤษภาคม ซึ่งยอดรวมทั้งหมด 65,088 คัน หรือเติบโตจากปีก่อน 0.5% สำหรับยอดขายในกลุ่มกระบะขนาด 1 ตัน พบว่าเดือนดังกล่าวมีการขายทั้งสิ้น 22,427 คัน ลดลงจากปีก่อน 23.3% ส่วนการขายสะสมมียอดทะลุ 1.2 แสนคันแล้ว ยอดขายกระบะ 1 ตันเดือนพฤษภาคมในเมืองไทย ในภาพรวมยังอยู่ในช่วงชะลอตัวของตลาด ทั้งภาคธุรกิจและภาคประชาชน โดยค่ายรถที่มีการขายมาเป็นอันดับหนึ่งคือ Isuzu D-Max 10,055 คัน เทียบปีก่อนลดลง 22% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 44.8% Toyota Revo ตามมาเป็นอันดับ 2 กับตัวเลข 8,637 คัน ลดลงจากปีก่อน 27.2% สัดส่วนในตลาด 38.5% ทางด้านอันดับ 3 คือ Ford Ranger 2,286 คัน เพิ่มขึ้น 24.8% กับส่วนแบ่งในตลาด 10.2% อันดับ 4 คือ Mitsubishi Triton 1,022 คัน ลดลง 46.3% และแชร์ส่วนแบ่ง 4.6% อันดับ 5 Nissan Navara จำนวน 230 คัน ลดลงถึง 44.4% สัดส่วนในตลาด 1% ส่วน Mazda BT50 ตามมาเป็นอันดับ 6 กับยอดขาย 106 คัน เพิ่มขึ้นถึง 20.5% สัดส่วนในตลาด 0.5% และอันดับ 7 MG Extender ขายได้เพียง 91 คันเท่านั้น การเติบโตลดลงมากถึง 63% และแชร์ส่วนแบ่งในตลาด 0.4% ในส่วนการขายสะสมตลอดปี คือเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม มีการขาย 127,546 คัน ลดลงจากปีก่อน 22.6% แน่นอนว่าเบอร์ 1 คือ Isuzu D-Max 57,587 คัน ตามมาด้วย Toyota Revo 49,540 คัน ซึ่งตามหลัง ISUZU เกือบ 8,050 คัน Ford Ranger ครองอันดับ 3 ไว้อย่างเหนียวแน่น กับการขาย 11,796 คัน อันดับ 4 Mitsubishi Triton 6,251 คัน อันดับ 5 Nissan Navara 1,427 คัน อันดับ 6 Mazda BT50 474 คัน และอันดับ 7 MG Extender 471 คัน แพ้ BT50 แบบฉิวเฉียดเพียง 3 คันเท่านั้น